ริโอ มาดูอะไรนี่ดิ มาดูตัวอะไรนี่ดิเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 มาดูตัวอะไรนี่
อะไรคะ
มาหาป๊าป๊านี่นี่ตรงนี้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 
ตาเน ว
สเนล น่ารักไหม
อะไรขอจับหน่อยได้ไหม
<laughs> ไม่กลัวเหรอ ไหนขอป๊าถ่ายใกล้ๆดิหงายท้องมันมาดิ
นี่
หงายท้องมันมา เฮ้ยตัวมันนิ่มๆนะเนี่ย เฮ้ยมีกี่ตัว
ไม่รู้สองตัวน่ะอยู่ตรงนู้น
เฮ้ย มันเดินด้วยนะ วางมันลงเถอะสงสารมันเออวางมันลงด้วยกัน
ตรงไหนตรงไหนมันเป็นเพื่อนกันเหรอ
เออ
มันเป็นเพื่อนเหรอ
มันเป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกันสองตัวเนี่ย อะไรเนี่ย
สามตัวอยู่ตรงรถมันเหยียบแล้ว
สาม เหรอ
ล้อป๊าป๊าหลุด ล้อป๊าป๊า
<laughs> เออโอเคโอเคโอเคจบคลิปแล้วแค่นี้แหละบ๊ายบายเพื่อนๆเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับด้วย
ขอดูคลิปนะ